เอาเคลื่อนมือนี้ละใจมันรอดอยู่นี่มาไม่ต่ำกว่า3 คาน
ป๊าด
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อ
อ้าว สวัสดี
พ่อเฮ็ดหยังอยู่จ้าว่างบ่จ้า
ว่ามันสลบสไลด์ว่าสิบ่เฮ็ด
<laughs> เฮ็ดคือเก่าล่ะพ่อสิสลบยังโดนแท้เนาะ
บ่ เรียกหยังฝ้าวพะโลกไปอยู่ข้างหน้าเบิดเนาะ
แม่นพ่อหนูก็วางซั่นล่ะ205วันนี้โอ้ยมันยังคือฝ่าวไปออกก่อนคือบ่มาอยู่ข้างหลัง
มันโศกบ่มีคัก
<laughs>
ฝันได้จังได้ฝันได้คักได้เนี่ย
จ้า
แล้ว ออกก่อนหมู่เลย
มันมาอยู่พ่อแต่ว่ามันมาบ่ถูกตำแหน่ง
ห่างเลยวะ แม่นแม่นแม่นมันมาก่อนมันมาก่อน นั่งเมืองเลขหัวขวนเลขโอ้ยหาเมื่อยวะ
เป็นตาสร้างเอาให้คือแม่นมันจอบฟังเฮาสัมภาษณ์กันเมื่อวานนี่บ่
ย่านอยู่เด้อ มึงเด้อว่าแต่กูสิไปอยู่ข้างหน้ามันสิว่าเนาะ
<laughs>
งวดนี้ถือว่าสวย
จ้าพ่อ
เอาไปสู่ต่อ
สู้ต่อค่ะ
สู้ดิสู้ไรกับเพื่อนแย่งกันเนาะ
<laughs> เอ้าเฮ็ดจังไดเนาะตราบใดที่ยังมีลมหายใจว่าซั่นต้องสู้ดิพ่อ
สู้ไรกับเพื่อนแห้งกันเลยขาลอยกันเลย
<laughs>
ใช่เนี่ยแต่บ่ไปหาวถ้ามันปานใด
จ้าพ่อ
อันนี้ไปซื้อเลขวิ่งก็จะหน่อยโพดติ
อืม
เอาบ่มีเงินหลายเนาะ
จ้า
อันนั้นไปวิ่งศูนย์มันก็ได้ทั้งล่างทั้งบนอยู่แต่มันกับลงทุนหลายเว้ย
อืมผลตอบแทนหน่อยเนาะพ่อเนาะ
แม่มันหน่อยเนาะ ปลาแต่กันยังกันอยู่เด้จังหวัดพ่อ90ก็บ่ก็ขายได้30 บาทนั่นเด้
จ้า
อีหยังเขาคืออันถืออันดีแต่ว่าเมียเด็ก
โอ้เขาก็สิฮู้กันแน่อยู่ล่ะติหนูว่า <laughs> แต่ว่าเลขเก้านี่สิอั้นเบิดปีอยู่ดอกตลอดปีนี่ล่ะหนูว่าเนาะ
เลขเก่ามันห่าวทีนี้มันบ่หนีเลยดิ
จ้า
มันห่าวด้องด้องอยู่เลยนี่
อืมขยันขันแข็งคักเก่าช่วงนี้
เห็นบ่นี่มันเห็นเลขลาวไว้มันไปออกเลขใหญ่เห็นบ่นี่90นี่เห็นบ่นี่
เอ้า บ่แน่ดอกพ่อมันอาจสิมานำกันก็ได้ดิ
เลขเก้าเสียนบ่ได้กลับเลยเก้าเสียนตรงๆเลย90หางง่ายวะ
เอาให้ FC แก้มือแน่มือนี่เอาขึ้นกันน่ะ
เอาอยู่ดอกได้ขึ้นแน่นอน
นั่น
โอ้ยเล่นน้อยนี่ก็ได้ขึ้นแล้วล่ะเลขนี่
แม่นบ่พ่อ
บ่ต้องไปเอาหยังมากมายดอก
จ้า
น้อยมื้อนี้คาดว่าแตกแล้วมื้อนี้
เอ้ย
เอาน้อยเลย <coughs> วันนี้รวม
ค่ะ
ลาวน้อย เด่นไปที่9กับ0
เด่นวิ่งรูด9กับ0ค่ะ
97 98จับคู่
จับคู่มี97 98
07 08
07 08
909เลข3ตัว
3ตัว909ค่ะ
807
807
ตัวกัน
ค่ะ
58 52 82
58 52 82
แล้วก็ไปที่9เสียน
ค่ะพ่อ
9เสียนก็82 81 80
82 81 80
92 91 90
92 91 90
02 01 00
02 01 00
แล้วก็เลขรถพามา เลขรถพามาวันนี้ได้265
265
มาที่เสาอยู่
อืม
พอช่วงอยู่บ้านเปิดบ้านแต่เช้าพอใหญ่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็เลยบ่ได้ไปโรงพยาบาล
โอ้
ก็เลยได้รถคันแรก
จ้าจ้า
วันนี้ก็ไปที่ฮานอย
ฮานอยค่ะพ่อ
ฮานอยเด่นวิ่งรูด8กับ2
วิ่งรูดไปที่8กับ2ค่ะ
8ก็มี84 86 80
84 86 80
24 26 2 20
24 26 20
กันไปที่460
460ค่ะ
เห็นบ่ไปออกลาดออกไทยเบิดนี่
อืม
เป็นอย่างมันจังไดมันสัมพันธ์กันจังได ว่านี่ก็เลขที่เฮ็ดมามื้อนี้นี่เนาะ
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงเลขจับคู่ก็ลง08เนาะ
จ้า
เลขเก้าเสียนก็ลง80เนาะ
จ้า
เลขห้าน้อยก็ลง80เนาะมันสิมาอยู่บ่8008
เอ้ยนั่นนั่นว่ามันแอบ เน้นให้อยู่บ่น้อนี่ ปกติเว้าตัวใดนี่มันมาตัวนั่นโลดดิ
บ่มันคือมาตรงกันดีแท้แต่ดอกว่า
จ้าพ่อ
มันคือ เป๊ะๆเห็นดอก
อืม
ตรงกันดีเด้ ใช่อยู่ในนี่ตรงกันอยู่ในนี่
จ้าพ่อ
ป่านนี้เลขอันเลขทางเลือกนี่บ่ต้องเอาดอก
ค่ะ
ก็ว่าสิบ่ให้เอานี่มันมาลงเลขรถพามานี่ มันมาลงเลขรถพามาเขาจะบอก
อย่าว่าตัวเดียวกันเลยเด้อพ่อ
เออมันมีอยู่ สูตรหนึ่งมันจะได้615
จ้า
สูตรหนึ่งมันจะได้856
ก็มาตรง6556อยู่ในนี่คือเก่าติ
แม่น
อืม
หั่นล่ะมันจังสิบ่หลายตัว
จ้าจ้า
ถือว่าเลขทางเลือกนี่บ่ต้องเอางวดนี้ พอรถพามามันมาตรงกันอยู่นะ
จ้าพ่อ
มาตรงกันทั้งสองสูตรเลย
อืม
อันหนึงเป็น615อันหนึงเป็น856เนาะก็ตรงกันทั้งสองสูตรนะ
จ้าพ่อ
บาดนี้รถพามามันก็มา56อีก65อีกคนนะ
เอา
มันก็ตรงมาตรงกันอยู่กันได้หลายเรียกทางเรียกเลยบ่ให้เอาบ่นี่
จ้าพ่อ
ตามมันออกซะตามมันออกไปซะนี่
<laughs>
นั่นถือว่าเอา พยายามหย่อลงมาให้มันเหลือหน่อยโตนะ
จ้าจ้า
จึงที่บ่ได้โทษลงทุนหลาย นั่นล่ะ แต่ว่ามันแบบโอ้ยมันบ่หนีไปไสดอกเลข เก้ากับศูนย์นี่ก็มาแห้งคือเก่า
อืม
เก้ากับศูนย์ก็มาแห้งคือเก่า
ขยันอีหลีเลขเก่าทั้งลาวทั้งไทยเอาโลดวันนี้โอ้ย
เฮ็ดจังได ไข่ตี้มันบ่นำกันเบิดทั้งหกตัว
จ้าพ่อ
มันเอาเลขเก้าออกเอาเลขหกมาแทนตัวเดียวตัวนั้น
โอ้ยแม่นอีหลี
เอาก็อีหลีตัวไข่ตัวมันบ่ออกตัวอันหกทั้งหกตัวนำกัน
อืมงวดเมื่อกี้อันเลขลาวเนาะมันออกไอ้อิหยังเกาะ
509902น่ะ
นั่น โอ้ ตีลังกาเอาหกเอาเก้าตีลังกาอีกตัวหนึ่งบ่
แม่น
โอ้ย
เอาเก้าตีลังกาเป็นหก
จ้า
ที่นั่นตัวมันยังขั้นจังว่าโอ้เกือบตายเกือบออกน้ำกันอกเกือบออกเขาก็ถูกโตเนาะนี่ว่า
อืมไทยตามลาวตัวนี้ บ่แม่น
นี่ล่ะคันไทยออกก่อนไทยก็ตามลาวคันลาวออกก่อนลาวก็ตามไทยถ้ามันออกจ่อกันมือจังสีนานี่
จ้าจ้าพ่อ
ออก ต่อกันต่อมือกันนี่มันมาออกน้ำกันยังว่าพ่อว่ากันยังว่า
อืมเป็นไดนอเขารักสามัคคีกันบ่เขาจับมือกันบ่นอ
จ้ามันจังไดล่ะมันลงทุนร่วมกันบ่วะ
<laughs>
มันก็สงสัยเนาะ
จ้าพ่อ
นั่นน่ะถ้าสมมติว่าเลขเมื่อวานนี่เนาะสมมุติ ถ้ามันออก 690205นี่เนาะ
จ้า
โอ้ยคือดีเลยเฮ้เนาะ
โอ้ยอีหลีรู้กับโอ้ยมาเห็นรางวัลที่หนึ่งอ๋อมันไปอยู่หยังทางหน้าพูนมันคือบ่มาอยู่ทางหลังซั่นดิ
ยังว่าฝันเห็นน้ำเห็นในมันเป็นเลขศูนย์กันยังว่า
จ้า
แต่ว่าเฮาตีบ่ถือฝันว่า น้ำท่วมเฮือนมันก็เป็น05 06อยู่แล้วเนาะ
จ้าพ่อ
คันเฮาตีถือเขาบัดแปลคนเขาคนสองคนมาหล่อตามาหลอกไว้อยู่เทิงคือพุ่น
อืม
ก็สิตีกันไปหา02หมดตัวเนาะ 0202บ่คือบาทบ่คือจังเม็ดว่าเฮือนหาเฮือนหกน้ำท่วมเฮือนหลังเก่า
แม่นจ้าพ่อ อืม
โอ้ยบาเล่ออกไปแล้วจังคือพ่อหามไงวะ ฝันแม่นก็ตีบ่เป็นตีบ่เป็นหามึงไงวะ
<laughs> จ้า
นั่นน่ะเอาไหมโชคยังบ่มา
เอาไหม จ้าพ่อ
โชคยังไม่มาสักวันหนึ่งต้องเป็นของเรา
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าอย่าเศร้าซื้อ
ถ้าเจ้าปุ๊บนี่บ่ถือปั๊บโหลดติ
โอ้ยแล้วพร้อมแล้ว
โอ
เข้าไปเลย้ยังบ่ถึงเลยแหละ
จ้า
หยอดไว้เนี่ยมันก็ยังถึงนี่
จ้าพ่อ
งวดได้ฝันแม่นก็ใส่มันหัวคิดหัวความเลย
<laughs>
แต่ตัวเนาะ เอาเคลื่อนมือนี้ละ
จ้าพ่อ
ใส่มันรอด นี่ละฮานอยนี่เอาเลยแต่หมอกแต่มูเลยอยู่นี่มาไม่ต่ำกว่า3
จ้า
คาน
ป๊า ดสาธุมาอีหลีเนี่ยแม่
ถ้ามันลงแบบนี้นะถ้ามันลงแบบนี้เลขมันลงแบบนี้มันมักออก
จ้าจ้า
มันลงคู่คู่นี่คู่คู่นี่ลูกมักออก เนี่ย เลขคู่นี่ ถ้ามันลงคู่คู่นี่มันชอบออก
ค่ะ
เนี่ยเก้าเสียนมูนี่กับไผมากระจับไว้ห้าน้อยกับมาดีกัน มาทีละสองสามคาดมันเสีย
จ้า
นั่นแหละ จอบจอบซุ่มซ่อมเบิง พิจารณาเบิง ให้เป็นแนวทางอันไผเบิงเป็นจะ ได้เงินใส่
ค่ะ
ตาดีได้ตาร้ายเสียโบราณวะ ตัว ตามของตามเหตุ
<laughs>
บ่บอกก็บ่ได้หัว หัวนี่จักหน่อย
จ้า <laughs>
อ้าว บาดสิได้อวยพรให้
ค่ะพ่อ
เอฟซีก็ได้ เจ้าของช่องก็ดี มื้อนี้ก็ถอนทุนคืน ขอให้ร่ำให้รวย ซื้อตัวใดก็ขอให้ออกตัวนั้น เลือกตัวมันถืกเด้อ ร่ำร่ำรวยๆ กันสู่คู่สู่คน โชคโชคหมานหมาน สาธุ
จ้า ขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC จ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ